สวัสดีครับ <laughs> ได้ dripper อีกแล้ว ไปงาน Coffee Fest ไม่ได้อะไรเลย ตอนแรกว่าจะได้ อะไรนะเขาเรียก กาแฟมาคั่ว หาไม่เจอ คาไปโฟกัสกับอันอื่นอยู่ อันนี้แก้วแถมจาก50 Milk Street ใช่ไหม ไม่ใช่ Street Milk นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ OREA ที่อยากได้ก็ลดราคาตาม Shopee ในวันต่างๆนะครับ เหมือนกันพวก6.6 7.7 ก็น่าจะได้ราคานี้แต่ไม่เห็นแล้วนะ ไม่เห็นมีของช่วงนี้ที่อยู่ในอันนี้เขาน่าจะเอาไปขายอันนี้ก่อน ตัวนี้ OREA V4 ครับ เป็น Narrow version อันนี้เป็น Wide version อันนี้ไปเจอพี่โชคในงาน พี่โชคบอกว่าไอ้มัน limited ไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมตัวนี้กัน ซึ่งที่จริงแล้วตัวนี้ก็เหมือนตัวเก่าแหละที่ผมมีที่เป็น OREA ตัวอื่น จ้า <laughs> เอาอะไรกันเนาะนะ อ่ะเดี๋ยวจะมาลอง unbox ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คือน่าจะมีเหมือนกันกับตัว OREA ที่เป็น Wide ครับ พี่โชคเขาบอกว่าไม่มีแล้วนะตัวนั้น ถ้ามีเราเก็บไว้ จะเก็บดีไหม หรือจะปล่อยไป เปิดเข้ามาครั้งแรกก็เจอเลย สติกเกอร์ แล้วก็ คำอธิบายเกี่ยวกับหัวแบบต่างๆ แล้วก็ blue guide แล้วก็ care do not wash in dishwasher do not dishwasher ในความหมายเนี้ยก็คือเป็นเครื่องล้างจานนะครับ ทำไมเสียงดุดันกันขนาดนั้น ไม่มีอะไรนะครับล้างอาบน้ำเหมือนกับทรมานเด็ก อันนี้ก็เป็นคำแนะนำหัวต่างๆ ที่จริงมันก็เหมือนกับตัวเดิมเลยแหละ เพราะว่าองศามันก็เป็นองศาเดิมเนาะ มีถุงใส่มาให้ แล้วเปิดมาก็จะมี อะไรบ้าง มีหัวหนึ่ง สอง สามและสี่ใส่มานี่ ใส่มานี่เป็น Apex ใช่ไหม ไม่ใช่ ใส่มานี่เป็นหัวธรรมดา ตัวที่เป็นเหมือนV3 แล้วก็ตัวนี้เป็น Apex ตัวนี้เป็น คลาสสิก จะเป็นตัวนี้ คลาสสิก อันนี้เป็น Apex จะเป็นฟัน แบบไหนล่ะ เป็นฟันประมาณนี้ ฟันใหญ่ๆ เพิ่ม flow ตัวนี้ flow เร็วสุด ตัวนี้เป็นเหมือนในตัวที่เป็น glass ของผม ก็คือเป็น open จะใส่ไว้ ตัวนี้ไม่น่าได้ใช้ ถ้าใช้ก็ใช้อีกตัวหนึ่ง อันนี้คลาสสิกก็ไม่น่าได้ใช้ ก็จะมี2ตัวที่ได้ใช้ อันนี้ก็เป็นV3 ครับ ก็น่าจะลอง Apex แล้วกัน องศาจะประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าใช้เดียวกันกับไอตัวที่เป็น Y หรือเปล่า ใช้หลงกันได้ไหม เหมือนกันไหม องศา มันจะคล้ายๆกันเลยวะ ใช่ได้ป่ะเนี่ย คล้ายไหมไม่เหมือน ตัวนี้ ตัว Y จะมีความสูงกว่า แยกกันชัดเจนนิดนึงอ่ะ นิดนึงเพราะว่าเขาน่าจะ Y ไม่รู้เห็นไหม วางเทียบกันเลยตัว Y จะมีความสูงกว่านิดนึงเห็นชัดเจนนะครับสำหรับใครที่มีตัว Y ก็ ใส่สลับกันไม่ได้นะแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เท่ากันตัวแท่นวางเท่ากัน กับ Y Nero Classic ครับน้อง เว้ย ลูกชายครับทันจิโร่
อาจารย์
จึ๊บแล้วก็นี้เดี๋ยวไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวมาชงลองชิมดูตัวนี้ชงง่าย เพราะใช้แข่งใช้อะไรผ่านเข้ารอบมาแล้วโอ้โห ดูเดือดมากอันนี้ถ้าหันภาพหลังกลับไปก็คือแค่เช็ดหัว <laughs> ไม่ได้มีการทรมานเด็กแต่อย่างใดนะครับไปแล้วขอบคุณมากที่รับชม
เรานั่นแหละ เรามีพื้นที่ดูนกดูต้นไม้อะไร
ครับ มีการไอเข้ามาในวิดีโอแล้วก็มีคนหนึ่งกินข้าวคนหนึ่งก็อาจจะร้อง ตอนนี้น้องก็มองเข้ามาเป็นการทำกาแฟที่มีแบบว่า ไม่มีคำว่านิ่งๆแล้วก็มีเปิดเพลงแจ๊สเบาๆอะไรไม่มีครับ
ไม่เคย
เคย ทำแล้วแบบโดนลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ ขนาดเป็นวิดีโอที่แบบเลือกมาในเน็ตว่าฟรีแล้วนะ ปื้อเข้าไป ฮอนดูรัสยังไม่หมดคั่วเอง
อ้าว
ข้างหลังก็มี หาบ้ามกัน ปั๊บมีพับกระดาษด้วย
หล่อจริง หล่อจริง หล่อจริงหล่อจริง อยากได้นั่งกินไหนไม่รู้เนาะเมื่อวานไม่รู้อะไร แย่เลยข้าวโอ๊ตอะไรโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวโอ๊ตอะไรเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก ข้าวโอ๊ตของทันจิโร่ครับ
น้องไม่กินเหรอแม่
ไม่กินเลยเมื่อวานกินสองคำแรก แบบ happy
คำถามบ้วนออก
คำที่สามบ้วนออกคำที่สี่บ้วนออกพอเลยเดี๋ยวทำร้ายจิตใจ ไม่เอา เหมือนกินแป้ง
เวลาเดินทางเลย
เอาไปเลือกตัวที่มันมีรสชาติ ตัวนี้รสนี้ไม่ได้เลยรสผัก
มีอีกรสหนึ่งนะซื้อมาสองรส
ใช่ใช่ยูบอกอีกรสหนึ่งอะอร่อยอยู่
เหรอ
สีชมพูมันจะน่ากิน
กลัวแบบไม่มีผัก โอ้ยแม่ร้องเพลงไม่ได้เลย แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้วกาแฟคุณแม่นะครับ
กินอย่างสงบ
มับเขาให้โอ้กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลาตีตา เข้าไป ไม่รู้จะโชว์กาแฟไงมันไม่มีขายนะตอนนี้ไม่มีขายนะครับ <laughs> ไหนวะ นี่ <laughs> มันผมคั่วเองถุงสุดท้ายแล้วมันหมดละ ทั้งคนซื้อทั้งคนกินแล้วก็ ที่จริงเจ้าอื่นมี เจ้าอื่นก็มีขายถ้าอยู่ที่โคราชก็มีชมดาวก็ฮอนดูรัสก็มาคั่วเหมือนกันของพีเอส จริงๆคนอื่นก็ไม่ได้ดูอะซื้ออะไรก็ใช้คล้ายของพีเอสหมด ซื้อจากที่เดียวกันมีเอ็กซิพัทเนาะ แล้วก็มีอะไรวะ อีกอันหนึ่งจำชื่อไม่ได้ สีเขียวๆ บินอิมพอร์เตอร์ใช่ไหมแล้วก็พวก บิ๊กแบ็กบ็อกเมื่อวานที่ไปเจอ นี่ก็จะเป็น4น้ำ รอบละ60น้ำหมดก็จะลงต่อแต่ว่าที่จริงมันต้องเทเบาๆกว่านี้ แต่ว่ามันมีมือเดียว แล้วมันขวางกล้อง อันนี้ลองดูไปก่อน เท4ครั้ง เรียบร้อย 4 4
อืม
คือ
ป้าชงกาแฟ
นี่ตัดเลยครับเสร็จเลย
อืมป้า
นี่เก็บ อันนี้เก็บ บอกให้ก่อนว่าจะซื้อ
เพลิดเพลินอยู่
เอา เราไปหาเล่นกัน
เหมือนออก
ที่จริงมันก็ต้องดูให้หมดนะมันไปแล้วไง
อืม
เดินครบทุกบูธก็ผิดหวังอยู่เหมือนกัน จะแก่แล้ว ที่จริงถ้าจะไปซื้อไอ้เครื่องเล่นเกมนะโอเคเลยนะประมาณ นี้ลดเทมนิดนึง เป็นการคนไปในตัวด้วย ที่จริงเหมือนพี่เจมส์ฮอปแมนเขาบอกเวลาคนก็ถ้ามันจะให้ทั่วกันจริงๆก็ อย่าให้คนด้วยกันที่แบบว่าคน stir ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ swirling ใช่ไหมอันนี้เรียก swirl swirl สวายอะไรสักอย่าง เพราะว่ามันจะเหมือนแบบสสารมันจะไปอยู่ที่ข้างๆ ใช่ไหมล่ะ เออไม่รู้ว่า เคยเห็นอะไรเครื่องแยกน้ำมัน กับ oil แยกอะไรความชื้นออกมาไหม นะครับตามหลักวิศวกรรมเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เราจะสามารถแยกความชื้นออกจาก ตัวน้ำมันได้ถ้าเราเหวี่ยงมันแรงๆ vapor extractor ใช้พวกนี้ ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ ก็จะไม่เหมือนกับการคนให้มันเข้าทั่วกัน แต่ละผิวของกาแฟมันก็จะไม่ เสมอกัน เถื่อนมาก <laughs> ไปแล้ว